ชีวิตในกรุงเทพหรือในเมืองเนี่ย คนไม่ค่อยได้อยู่กับตัวเองเท่าไหร่คนอยู่กับสิ่ง คนถูกกระตุ้นให้ส่งจิตออกนอกออกไปรับรู้หรือถูกดึงดูดให้ไป จดจ่อสิ่งนอกตัวมากมาย แสงสีเสียง ใช่ไหมงานการผู้คน และชีวิตมันก็ไม่ได้เร่งไม่ได้ช้าเลยชีวิตมันเร่งรีบแข่งตลอดเวลา เวลาว่างมีน้อยลง อย่าว่าแต่เวลาที่จะอยู่กับตัวเองเลยเวลาที่จะอยู่กับครอบครัวก็แทบไม่มี ใช่ไหม ไม่รู้เวลามันหายไปไหนเวลาอยู่ในเมือง มันมีสิ่งกระตุ้นเราตลอดเวลา คุณแม้คุณอยู่คนเดียวแต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวสักไม่กี่วินาที สัญญาณมาจากโทรศัพท์แล้ว เอส เอ็ม เอส มาแล้วมันเป็นชีวิตที่ ไม่เงียบสงบเลย แล้วก็ทำให้มีสมาธิได้ยาก แล้วก็ทำให้คนเนี่ยสนใจแต่ สนใจแต่เรื่องระยะสั้น ไม่สามารถจะมองอะไรยาวๆได้เพราะไม่มีเวลาคิด คือแต่ก่อนเนี่ยตอนเด็กๆมันก็ไม่มีการตั้งคำถามเรื่องนี้หรอก ก็ทำไปตามกระแส ใช่ไหม เรียนหนังสือก็เรียนไปตามตามหน้าที่หรือว่าตามการบังคับของพ่อแม่ต่อมาเนี่ย ก็เริ่มตั้งคำถามว่าเราเรียนเพื่ออะไร ก็เพราะว่าที่จริงเราควรจะเรียนเพื่อ เพื่อความรู้ไม่ใช่เรียนเพื่อเอาคะแนน เริ่ม ที่จะกระตือรือร้นในการเรียนแล้วก็ทำให้เราไปค้นคว้าเรียนอ่านหนังสือ ที่ไม่ใช่ตำรา เข้าห้องสมุดมากขึ้นแล้วก็เกิดความสนุก เกิดความใฝ่รู้ขึ้นมา ต่อมาเนี่ยก็เรียนไปศึกษาไปศึกษาไปก็พบว่าเราจริงๆแล้วเนี่ยเราเรียนเพื่อ ไม่ใช่เพื่อตัวเองอย่างเดียว แต่เรียนเพื่อช่วยเหลือสังคมด้วย คือก็เริ่มเห็นตัวเองหน้าที่ของตัวเองเนี่ยสัมพันธ์กับสังคมมากขึ้น แต่ก่อนมันไม่ได้นึกถึงใครก็นึกถึงแต่ตัวเองกับครอบครัวเรียนไปเพื่อประกอบอาชีพคือมิติเกี่ยวกับสถานะของตัวเองเนี่ยมันกว้างขึ้น มันก็ทำให้โลกเรากว้างขึ้น หันมาสนใจความเป็นไปของบ้านเมือง สนใจเรื่องการเมืองสนใจเรื่อง สิ่งแวดล้อมสนใจเรื่องความยากจนในชนบทแต่ในสุดแล้วเนี่ยมันก็กลับมาสู่เรื่องการหันกลับมามองตัวเอง เมื่อได้อ่านงานของท่านอาจารย์พุทธทาสหรืออ่านงานของอาจารย์สอศิวรักษ์สุรักษ์ศิวรักษ์งานอาจารย์พุทธทาสก็เป็นอันหนึ่งที่ทำให้เราหันกลับมาสนใจตัวเองสนใจเรื่องมิติด้านจิตวิญญาณแล้วก็อ่านหนังสือเต๋าอ่านเซนก็ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ มันก็ทำให้เราได้เห็นมิติที่ลึกซึ้งอีกมิติหนึ่งคือเรื่องของเรากับตัวเองเรากับจิตใจของตัวเองอาตมาเชื่อมันช่วยทำให้การสัมพันธ์กับโลกภายนอกนี้ดีขึ้นเพราะว่า แต่ก่อนนี่เราคิดจะเปลี่ยนแปลงสังคมนี่เราก็ มองไปนอกตัวใช่ไหม แต่ว่า มันแค่นั้นไม่พอเราต้องกลับมามองที่ตัวเราเองด้วย เพราะว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ยสุขหรือทุกข์มันอยู่ที่ใจเรา ใช่ไหมถ้าเรามองไปมองไปแต่ข้างนอกเนี่ยเราอดไม่ได้ที่จะโทษสิ่งภายนอกอย่างเช่นเวลามีทำไมมีปัญหากับเพื่อนน่ะทำงานไปมีปัญหากับเพื่อนเนี่ย การที่มีพื้นฐานด้านพุทธศาสนาอยู่บ้างก็ทำให้รู้ว่าปัญหาอยู่เราเองด้วย ไม่ใช่เพื่อนแย่ไม่ใช่เพื่อนผิด แต่เป็นที่ตัวเราเองนะฮะก็ทำให้สนใจที่กลับไปอยากจะหา หาเวลาไปปฏิบัติธรรม ก็ทำให้ ความคิดที่จะบวชเนี่ยมันมันแรงขึ้น อยากไปบวชเพื่อที่จะไปพักพักใจเพื่อที่จะฝึกหัดขัดเกลาจิตใจเพื่อที่เราได้สงบลง มันทำให้มีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น มันทำให้ชีวิตเราช้าลง แล้วก็ มันทำให้ ชีวิตเราสงบเงียบมากขึ้น มันก็มีเวลาที่จะไตร่ตรอง ไตร่ตรองตัวเองได้มากขึ้น โลกนี่มันปรากฏแก่สายตาของเราอย่างไรเนี่ยขึ้นอยู่กับความคิดของเรามาก ขึ้นอยู่กับจิตใจของเรามากความรู้สึกเราเปลี่ยนเรามองในแง่บวกเรา เรารู้สึกอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น เรามองในแง่บวกมากขึ้น นะ แทนที่จะบ่นว่าทำไมต้องเป็นฉันทำไมต้องเป็นฉันกลับบอกว่าเออเรายังโชคดีอีกอีกต้องหลายคนนะ คุณรู้สึกว่าโลกนี่มันเปลี่ยนไป โลกมันพร้อมจะเปลี่ยนทุกเวลาถ้าเพียงแต่จิตใจคุณเปลี่ยน ความรู้สึกคุณเปลี่ยน หรือคุณเปลี่ยนมุมมอง นะ นี่ทำไมคิดว่ามันสำคัญมาก และต่อไปเนี่ย เราก็จะพอเรา พอเราเห็นว่าโลกมันก็มีความสวยงามโลกมันไม่ได้มันไม่ได้เลวร้ายเสมอไปเราจะมีกำลังใจในการที่จะทำให้โลกมันดีขึ้น ช่วยกันปลูกป่ารักษาต้นไม้รักษาลำห้วยลำธาร หรือว่าช่วยกันช่วยช่วยกันเอื้อเฟื้อคนยากคนจน ให้เขามีโอกาสได้ลืมตาอ้าปากเหมือนเรา ร่วมก็จะมีโอกาสแนวโน้มที่จะเปลี่ยนขึ้นจากการที่เราเนี่ย ลุกขึ้นมาทำอะไรยิ่ง ไม่ต้องพูดถึงขั้นว่าถ้าหากว่าคุณ คุณปฏิบัติธรรมอย่างลึกซึ้งนะจนกระทั่ง คุณไม่เห็น ไม่มีตัวกูมองตนจะไม่มีตนเนี่ย เมื่อไม่มีตัวกูเนี่ยนะ โลกมันจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลย จิตใจเขาจะแผ่กว้างจนกระทั่งเขามองเห็นเลยว่าเขามองเห็นตระหนักถึงความเชื่อมโยงระหว่างเขากับสรรพสิ่ง ว่าเป็นสิ่งเดียวกัน ตรงนี้แหละมันเป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นะ ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยบางท่านก็จะพบเรื่องของมันปฏิบัติภายในตัวตนแตกสลายแล้วก็ จิตเนี่ยมัน ขยายไปอย่างไร้เขตแดน จนกระทั่งทุกๆอย่างเนี่ย ไม่ได้แยกกับ ตัวเองเลย อันเนี้ยคือการเปลี่ยนโลกอย่างแท้จริงเพราะความเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งภายในใจ การทำความดีในพุทธศาสนาเนี่ยมันจะเป็นไปเพื่อสองอย่างนี้ เช่นคุณรักษาศีลคุณทำสมาธิคุณเจริญปัญญาศีลสมาธิปัญญาเนี่ย คุณเนี่ยก็มีความสุข คนที่อยู่รอบข้างคุณก็มีความสุขเพราะถ้าคุณมีศีลสมาธิปัญญาดีคุณก็ไม่ไม่ไปเบียดเบียนใครคุณก็จะมี ความเอื้อเฟื้อเกื้อกูล เมื่อจิตใจคุณสงบเย็น นะคุณก็จะมีเมตตา คนที่รอบข้างคุณก็สงบเย็นไปด้วย พระเจ้าบอกว่าเนี่ยผู้ให้ความสุขย่อมได้รับความสุข เมื่อคุณให้ผู้อื่นคุณก็ได้ด้วย สิ่งที่ควรทำก็คือว่าต้องทำให้ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านเนี่ยมันไปด้วยกัน ก็คือการทำความดีนั่นเอง